สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับแม่ๆนะคะ สู่นะคะ ช่องพังคำแพงชาแนลนะคะแม่ๆจ้า สู่ครอบครัวเจ๊คำแพงน้องละอองดาวนะคะ กลับมาหน้าบ้านของเรา ลุ้นลุ้นเจลุ้น คือบ่เป็นตาได้บ่นี่ ลากปลาแล้วค่ะ ลากปลา พี่อ้ายมันหลอดด่างพี่อ้ายมาอยู่พี่เมิดนี่ <laughs> บ่อนอยู่นี่ คำลายอยู่ไส
บ่ได้สูบน้ำออก
คำลายเอ้ยคำลาย
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า สวัสดีแม่ขวัญจ้า สาวๆได้อาบน้ำไหม สาวๆ อ้าว เจ๊กำลังเห็น เจ้าได้อีหยังไปเป่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าพ่อภาพคัดสีสวีบ้านให้นะคะทั้งสองนะคะ ล่าสุดนั่งไปเฮ็ดอีหยัง
อุ้ยหนูขึ้นบ่ได้แล้วหนูก็ลงบ่ได้นำบัดที่นี่
อ้วนมันมีปลาบ่ล่ะอ้วน
ดึง ดึง ดึงเจ๊ดึงตะเบิ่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 งคนสิกิ่งลงน้ำเด้อตะเบิ่งเด้อจึ๊บอ่ะดึงดึงดึง
จับมือนะ
ดึงดึงดึง
จับก็หอบ
โอ้ยปวดตาเล็บนั่นนั่นเขาจับให้แล้ว
เอามาจับนะ โอ้ย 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 โอ้ย
ฟิว
คลิปข่อย เบิ่งเบิ่งไอ้ย ป่ะป่ะมายัง
จะบ่สบายไปเฮ็ดเขา
เขาบ่ถือกันกับขั้นแดงดอก ขั้นแดงขี้อ่อนโพด
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน
ไปบ่ลงบ่นี่ลุ้น <laughs> ลุ้นรอคุณตาอยู่พี่ เอาขึ้นเลยบ่
เรียนเชิญนะคะแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีใจ ผลไม้และหวานนะคะ น้ำหวาน 45 กับ 5 นะคะ เรียนเชิญนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งคุณตาพี่ โอ้ย เกือบเหยียบกันแล้วคำแดง เราไปลุ้นกันนะคะแม่ๆจ๋า นี่ น้ำเป็นวุ้นเนาะ <laughs> ก็เลยคุณตากับพ่อควานก็เลยได้ดางมาลากก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวปลาสิตายหมดนะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่งปลาเฮาตัวใหญ่บ่เนาะ ตอนแรก ตอนแรก
เป็นหยัง ล้มปลาสิ สอนปลา
ตอนแรกจะไปฝั่งละอองดาว ส่งคือ ส่งคืออยู่
จับไว้นี่ ลงมาได้บ่
เอ้า เขียดบอกให้เอา อุ้ย เขียด จับจังไดพ่อ จับยื่นไปให้พ่อบ่ พ่อใหญ่บอกว่าเฮ็ดเองก็ได้ดอกนั่นนี่ คุณตาบอกว่าเฮ็ดเองก็ได้ดอกนั่นนี่ ว่าซั่นวะ
โอ้ย เสียงปลา
บ่มีปลา ปลาหลายๆ คือหายหมด
มุดดูตัวมันอยู่
ไปเดิด <laughs> บ้านอยู่นั่นปะ บ้านอยู่ตาบ ตับตาบนะคะ <laughs> สรุปเป็นปลาอีเดิด
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก
ไอ้มาพี่ ไอ้มาพี่ มาหาหน่าแน่น วิ ปลาดุก ปลาดุก จับปลาดุกเลยเด้อไอ้เด้อ เฮ้ย บ้อนอยู่ค่ะ บ้อนอยู่ ปลาแดดเดียว <laughs> เดี๋ยวเราทำปลาแดดเดียว บิ มาพี่ มาพี่ก่อน วิ อันนั้นเขียด เขียดหื้อกบนั่นไหม
เอาดึง
ปลากับกบ
ไอ้มาพี่ไอ้ ระวังถึกไม้
อย่าหัวขวนกันนะเว้ย เนาะ ขี่รถไกลหรอกหัวขวนกัน
ปลาตะเพียนเหมือนตัวใหญ่อยู่นะ
นี่เด้ปลาตะเพียน
ตัวใหญ่บ่ อันนั้นปลาอีเดิดพ่อตุ
โอ้ย
ใส่ปลา
อันเด้ปลาอีหยังตัวใหญ่อะ
มันหลายๆหายไปใส่หมด
ปลาตรงนี้ จับได้
ปลาหยังนั่น
น้อยหายหมดตัวนี้แม่
ปลาอีเดิด อุ้ย ปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่
โอ้ ปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
แล้วปลานิลเฮาเด้บัดทีนี้
ปลานิลบ่เห็นหายหมดเลย
ปลานิลหายหมดเลย อุ้ย นั่นเด้ปลานิล อุ้ย ตัวใหญ่อยู่
เออ ก็ตัวใหญ่อยู่ดอกเว้ย
เอาลงคืนกะซั่น <laughs> ตัวเกือบซ้ำฝ่ามืออยู่ แพตาก แพตากเพิ่นว่า แพตากแห้งเนาะค่ะ หลายอยู่ โอ้ หลายอยู่ นั่นเด้ปลาอีเดิดหลายอยู่ <laughs> อ๋อ ปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าปลาดุกบ่ใหญ่ ปลาดุกกับปลาข่อบ่ใหญ่ปานใด
ปลาข่อบ่แม่นน้อยๆหายหมด
ปลาในวันนี้ตาย
โอ้ย ปลาข่อจะได้
บ่ทันตาย ปลาเข็ง ปลาเข็งกับซ้ำเขา
ปลาดุกเอาบ่นี่ อยากได้แต่ปลาตะเพียน
โอ้ นี่จบ นี่จบ
กบตัวนั้นมั้ง <laughs> โดดคำแดงกับคำลายเล่น <laughs> ซ้ำนี่ล่ะ มื้อนั้นเขาเอาไปเล่นกัน
ไป ลงไปคุณ
มันสิดีด ขี้ตมใช่ลูกละ
ได้ทอดอยู่แม่ๆ จ้า ได้ทอดอยู่นะคะ
ปลาดุกเอาบ่ เอาบ่อ้วน
บ่ เอาลง เอาลงไว้คือเลยปลาดุกมันอันนี้ อีหยังล่ะพ่อ
น้ำเนาะ
พุ่นพุ่น
เห็นปลาดุก
ปลาดุกอยู่นั่น อุ้ย กบ กบบ่ กบหลายอยู่ตัวนี้ ลงน้ำแหม พุ่นไปเทิงบกพุ่นแหม กบก็ได้ <laughs> บอกให้กบลงน้ำล่าสุดบอกให้กบลงน้ำนะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมมื้อนี้บ้านสองสาว ลากปลามาตากแห้ง <laughs> ลากปลามาตากแห้งนะคะแม่ๆจ๋า ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแม่ๆจ๋า ช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ นั่นนะ กิจกรรม <laughs> น้ำบกแห้งเนาะค่ะแม่ๆจ๋า น้ำบกแห้งเป็นวุ้นแล้วนะคะ เป็นวุ้นแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็นะคะแม่ๆจ๋า จบก่อนนะคะ ขออนุญาตจบคลิปนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ไอ้ระวังปลาดุกเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสองสาวด้วยนะคะ แม่ๆจ๋า สวัสดีค่ะ